ก็ ในเรารายงานสดจาก Norad Military Base นะฮะซึ่งเป็นค่ายทหารในเราเนาะเรา โอ้ย ผมขอสัมภาษณ์คุณนะครับเมื่อกี้คุณโดนทำอะไรกับมันครับ ผมขอสัมภาษณ์คุณนะฮะ คุณคิดไงอ้าวหันหน้านี้นะครับแสดงว่าไม่อยากเข้ากล้องนะฮะ เออ เฮ้ย ผมขอตั้งชื่อคุณว่าไอ้นักเพาะกล้ามครับนี่นักเพาะกล้ามแห่งเมือง Norad Military Base หนูคุณพร้อมยังครับ ไม่พร้อมใช่ไหมครับผมขอซื้อซีแม็กก่อนนะครับ นะ ไม่กดครับแต่อยากแค่อย่าโดของเดียวครับ อ่าคุณหนูครับพร้อมยังครับ ครับ เฮ้ยไอไมถ้าไอไมกับซิกกูขอนอกนั้นกูไม่เอา อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามเอาละครับอุ้ย เออ ครับ ในขอจบการรายงานข่าวจาก Norad Military Base ไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย